ซื้อไปฝากป้าตุ้ย ไปอั่น ส่งวิวรันมา แวะซื้อของกิน สบายดีเด้อทุกคน ซื้อส้ม ซื้อส้มกับซื้อตับ แล้วก็ อืม เต้าฮวย เต้าฮวยอยู่หน้าโรงเรียน เต้าฮวยถุงละสิบพันกีบ สองถุงซาวพัน พอดีประมาณเกือบดอล สองถุงเกือบหนึ่งดอล แซ่บเดะ อันนี้ห่อห้าพัน ข้าวก็ซื้อห้าพัน กินน้อย อืม คิดยากแล้ว คิดอยากส้ม กินส้ม อืม ป้าตุ้ยกำลังจืดอ่ะ ไส้อั่ว ไส้กรอก ตับ มาเฮ็ดหยัง
ออกไปซื้อแล้วบัดนั้นมาเวแล้วมันซื้อน้ำซื้อเบียร์เนาะ
อ๋อ
มันได้เอาหลุดไปแล้วนะเนาะ
อืม
เนาะ
สิออกไปซื้อพาพาโปโตะอยู่อั่นซังเจียง ยังเจ็บแข้วอยู่นี่น่ะ จะว่ายามใดล่ะ ห่วย
มันนั่นมันก็เซนห้องเขียว
เต็มแล้วโพสต์โพสต์ไปก็เต็ม จักมาอั่นช่องทางแบบเขาผ่านมาแด่
อืม
แล้วก็ช่องทางอั่นออนไลน์แด่สองสามเทื่อเดะ
อืม
เขาโพสต์ไปบ่ฮอดสองมื้อนะ
อืมมันมันเบิ่งบ่นี่เบิ่ง
เบิ่ง
คันเบิ่งคันเบิ่งแหละคันบัดนั้นสิมาก็เอาเอาผ้าปูบอนน่ะมานำจักสองสามซกผ้าเช็ดตัวหั่นอย่าลืม เพราะว่าอยู่พี่มันแพแผ่นน้อยผ้าปูบอนก็เอามาจักสามซก
ไปตลาดมาสิเฮ็ดอันแกงหน่อไม้กิน แกงหน่อไม้กับตำตำกะโรนีแกงหน่อไม้ ใส่อันนี้เครื่องเฮ็ดนี่เท่าใดวะสองห้าพันเลยนี่สองห้าพันแล้วก็ซื้อน้ำยานางห้าพันพอดีเป็นสามสิบพันสองอันนี้เบิดนี่ก็ตกอยู่สองแสนปลาย ประมาณสิบกว่าดอลนี่หน่อไม้นะพอแกงอยู่ปะก็สิพอแกงอยู่วะหน่อนี่ก็แหนงน้อยมันหั่นแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็หน่อนี่สิได้อยู่แหละ ตัวนี้น้ำแดง เอาแหน่งมัน ได้อยู่หม้อหนึ่ง เอาแหน่งตัวนี้มานำกันได้ ตัวนี้ แหน่งตัวนี้ หน่อไม้เอายังเหลือแต่ซ้ำนี่แหละ ตัดออกมันกองใส่หลังคาเฮือน
ลงมาหน้าโบเอนจอย
กินเจ้า กินอย่าง อ๋อ พูดไม่เพอเลย แซ่บป่ะ ปิ้งเท่าไหร่ปิ้งเท่าไหร่
สามพัน
ไปหาเราไหม
แป๊บนึง บอกเราก่อนแป๊บนึง เว้าเว้าไปไอ้บิวลินโทรศัพท์น้ำเพิ่งมาสิ
ไปช้อปปิ้ง
ไป
ไปซังเจียง
เอาเว้าไหมไอ้บิวลินโทรศัพท์น้ำเพิ่ง
สิแกงนอ แกงนอต้มสาลีสาลีเอาสามเหนียวพอนะ เราซื้อถุงสิบพัน ประตูสิไปอันเอียงก็ ซังเจียง
เกี้ยง
ไปซื้อผ้าปุโตะมาให้ประตู ปะโล อ๋ออันตัวลำไย ลำไยใหญ่ได้นี่ตัวนี้นะ มันเป็นมาอันเป็นดอก โฟด โอ้ย บิวรันก็จะไปน้ำหวา บะ บายบิว บายบิว มามาถามนะ ไอบิวก็จะไปหวะ ไปทางเจียงหวะ ไอบิวก็จะไปทางเจียงหวะ
ไปไหน
ทางเจียงกับปาตุ้ย ไม่ได้ไปหวะ ไปโบ เอามามาถามนะ อ้ายขี้คุยแท้ ต้นอันดอกอันมะขามใบมะขามยอดมะขามเป็นแต่แซ่บ ใส่อัน ต้มส้มปลาคอ หน่อไม้ ซ้ำนี้ก็พอกินอะไร อันนี้ยอดมะอื้อยอดมะอื้อมันหน้าแรงแล้วมันนั่นบงามนะ ก็เลยเด็ดแล้วก็สิถางทิมเลยมันหก วันนี้เป็นเมตู้ เป็นเมตู้อันนั้น เห็ดความกินท่า ถ้าเขาเจ้าไป สั่งเจียงเบิด พามาเบิ่งต้มสาลี ต้มสาลีพี่น้อง โอ้ฮอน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  ไอ้ลิงเราซื้ออันสาลีมาต้ม แต่แซ่บบ่สาลีนี่
เพิ่นเอาหยังถ่ายกับเอากล้องเหรอหรือว่าเอาโทรศัพท์
บ่โทรศัพท์ เมื่อวานนี้เอาโทรศัพท์ กล้องมันถ่ายตอนค่ำบ่ได้ มันดำ มันมืด กล้องตัวนี้นะ มันถ่ายได้ในกลางแจ้ง
เฮ็ดซุปผักบ่ซุป อ่า เฮ็ด
อ้าวไม่ใช่ข้าวเลยอ่ะ
เอาขึ้นไปหน่อยหนึ่ง สุภาพ บ่เฮ็ดสูตรเรา สูตรธรรมดา เจ้าละเฮ็ดสูตรแบบอัน มักงา กินแล้วมันมัน มันมักงา
ผัดมักมัน เนาะมึงว่า
เผ็ดนัวมันเนาะไปด้วย
อืม
แต่ว่าของเราเฮ็ดนี่แบบแบบ
อันคืออันนี้คือกัน
จืดจืด จืดจืดๆเนาะ บ่มีอันมักงา
บอกกัน ผู้บ่าว ก็อีเพิ่ง
ฮะ
ยืนขมัวกูอยู่
ฮะ
ไม่ใช่
คนจีนเออ
เจ็บ
คนจีนไปซื้อนี่นะ กูนั่งกูนั่งอยู่ตังอีเพิ่งยืนอยู่เจมันค้ำเอวอันนี้เกือบสิมาใส่หัวกู
เขาก็ค้ำแอวใจคือจ้ะ ป้าตู่แม่งบักสูง
คนจีนเหรอ
อืม อืม
เว้าก็เว้าแฮงอีกนะคะ
เออว่าบักแหงๆไขประตูแล้วก็บอกอัด
อืม
อืม
จอดรถกันจนมาจำ
จอดรถโคตรตันหน้าห้านเลย
จนจะออกไม่ได้
เขาจะจอดอันตันเขาแบบได้อะ จอดตันละ
คนนี้น้ำมัน เพิ่งเอาบอกแฟนจีนกู
เขาอยากได้แว่น
ฮะ
เขาอยากได้แว่น
ตัวนั้นตัวอันมันเป็นตัวส้ม
เอาแล้วมึงไปซื้ออย่างซื้ออันเดียวก็พอจิบอก
ตัวนั้นมันเซฟ
ซื้อมาซิม
ซีอิ๊วมัน
มีจีนเหรอ
มีเกาหลี
อืม
เกาหลี
เกาหลีมันละ
บ๊ายบายหน่อย
เราถ่ายแป๊บเดียวเราบุกบ๊ายบาย
ก็มันนั่นนั่น
<laughs>
คนก็ลืมบอกพวกเจ้านั่นเก็บเอามีผสมมันเอง
คลิปนี้ มีขอตัวลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้า
เออใจมันส้มเหรอ
ชิ้นหนึ่งเท่าไหร่สามสิบ